สวัสดีครับ ผมพบกันอีกแล้วนะครับกับผมท็อปนะครับจากช่อง WhereTopGo คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิววิธีการขอวีซ่าอียิปต์ว่าเป็นยังไง เอาแบบละเอียดเลยนะครับ จากประสบการณ์ตรงๆที่ผมไปขอวีซ่ามาด้วยตัวเอง มันมีอะไรมากกว่าที่คิดแน่ๆนะ <laughs> แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆ การที่จะไปประเทศนี้สำหรับคนไทย ไม่ใช่ว่าซื้อตั๋วเสร็จปุ๊บบินไปถึงได้เลยนะ ประเทศนี้สำหรับคนไทยแล้วนะครับ ปัจจุบันก็ยังต้องขอวีซ่าก่อนเข้าประเทศอยู่นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงแค่วีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ จริงๆมันก็จะมีวีซ่าแบบทำงานวีซ่าแบบเอ่ออย่างอื่นเยอะแยะมากมายนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ก็จะกล่าวถึงวิธีการขอวีซ่าแบบท่องเที่ยวสำหรับคนไทยเนี่ยคือสามารถเข้าไปเที่ยวที่อียิปต์ได้ สามสิบ วัน นับจากนับจากวันแรกที่เราแตะที่สนามบินนะครับก็คืออยู่ได้ไม่เกิน สามสิบ วัน อายุวีซ่าก็คือ เก้าสิบ วัน ก่อนที่ผมจะไปขอวีซ่าเนี่ยผมก็เหมือนเพื่อนๆแหละไปหาข้อมูลมาเยอะมากจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าไปขอวีซ่าเขาต้องใช้อะไรบ้างใช้เอกสารอะไรนู่นนี่นั่น แต่ก็มีบางอย่างนะครับที่ผมก็ยังแบบสับสนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเออเขาเรียกอะไรนะแบบฟอร์มเพื่อกรอกเออประวัติต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอาไปยื่นสถานทูตเอง เท่าที่ search เจอก็มีแบบผมเจออยู่ สอง แบบฟอร์มนะผมก็งงๆเอ๊ะตกลงแบบฟอร์มไหนกันแน่นะแต่ผมก็ปริ้นมาทั้งสองแบบ แล้วก็เรื่องรูปถ่ายรูปรูปถ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสับสนมากบางที่ก็บอก สอง นิ้ว บางรายละเอียดก็บอก สาม นิ้ว สามส่วนสี่ นิ้ว บางที่ก็บอก หนึ่งจุดห้า นิ้ว แต่เท่าที่หาข้อมูลมาเอาจริงๆแต่ละประเทศเนี่ยการขอวีซ่าก็ขอรูปถ่ายไม่เหมือนกันอีก ผมก็เลยไปถ่ายมาเลยพื้นหลังขาว สอง นิ้ว แล้วก็ถ่ายทั้ง สามส่วนสี่ นิ้ว ถ่ายทั้ง หนึ่งจุดห้า นิ้วอ่ะมีหมดเลย คราวนี้ก็ถึงเวลาการเตรียมเอกสารละ สิ่งที่ผมเตรียมไปในวันยื่นเอกสารอียิปต์ก็จะมีดังนี้เอ่อหนึ่ง passport เล่มจริงนะครับที่มีอายุเกิน หก เดือนขึ้นไป อันนี้เนี่ยสำคัญเลยต้องเอาไปก่อนแน่ๆสองสำเนา passport นะครับอันนี้ซีร็อกซ์ไว้เลยเอาไปด้วยนะครับสองชุดสามนะครับรูปถ่ายอย่างที่ผมบอกไปเนาะรูปถ่าย สอง นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้ว สามส่วนสี่ นิ้ว อันนี้ผมเตรียมไปหมดเลย แต่เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเนาะตกลงจริงๆต้องใช้กี่นิ้วนะครับอันนี้ผมเตรียมไป สี่ ก็คือ statement statement เนี่ยบัญชีของเราเนี่ยครับหกเดือนล่าสุด statement เนี่ยผมก็หาข้อมูลมาเยอะเหมือนกันเนาะบางที่ก็บอกต้องเอาเป็นภาษาไทย บางที่ก็บอกภาษาอังกฤษ บางที่ก็บอกเป็นเงินไทย บางที่ก็บอกเป็นเงิน ยู เอส แต่สิ่งที่ผมเตรียมไปก็คือ statement หก เดือนภาษาอังกฤษ แต่เป็นเงินไทยปกติเลยเหมือน statement ที่เราใช้แต่เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแค่นั้น ห้า ใบรับรองการทำงาน ถ้าเพื่อนๆก็ทำงานอยู่องค์กรหรือทำงานบริษัทต่างๆนะครับเขาก็จะมีแบบออกใบรับรองการทำงานให้ ตัวนี้เพื่อนๆก็เตรียมไปเนาะหนึ่งฉบับ แล้วก็ หก สำเนาบัตรประชาชน หนึ่ง ใบนะครับ อันนี้เพื่อนๆเตรียมไปเลย เจ็ด ใบจองโรงแรม ใบจองโรงแรมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปจองโรงแรมก่อนได้นะครับ เข้าไปจองโรงแรมในแอปต่างๆเนาะเอ่อในแอปไม่ว่าจะเป็น Agoda ในแอปจองโรงแรม ทริป ดอท คอม หรือโรงแรมอะไรต่างๆ ก็คือเพื่อนๆเข้าไปเลือกโรงแรมเลย แล้วก็ทำการจอง แต่ผมแนะนำให้จองโรงแรมแบบยังไม่ต้องจ่ายตังค์ มันจะมีแบบให้เลือกอยู่ว่าจองโรงแรมแล้วยังจ่ายตังค์ทีหลังอะไรเงี้ย คือเพื่อนๆก็ไปจองก่อนเลย พอจองเสร็จเพื่อนๆก็ปริ้นออกมานะครับ เป็นสำเนาออกมาว่าเนี่ยเราจองโรงแรมนี้นะ มีชื่อเราอะไรก็ปริ้นออกมา แล้วก็อันถัดไปก็คือ แปดเอ่อตั๋วเครื่องบินใบจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยเพื่อนๆก็คือเข้าไปแอปเนาะ trip dot com หรือแอปที่เพื่อนๆเข้าไปจองเครื่องบินนั่นแหละเข้าไปเสร็จปุ๊บเข้าไปเลือกเลยเราจะไป flight ไหน flight วันนี้กลับวันนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปเหมือนกับดำเนินการต่อเข้าไปคีย์ชื่อตัวเองว่าผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นชื่อฉันนะพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็กดดำเนินการไปอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงหน้าก่อนชำระเงินเนี่ยมันจะมีหน้าหนึ่งที่แบบมันจะบอกรายละเอียดเลยว่า flight นี้วันที่เท่าไหร่ไปวันที่เท่าไหร่กลับวันที่เท่าไหร่แล้วก็มีชื่อเพื่อนๆอ่ะอยู่ในนั้นด้วยแต่อย่าเพิ่งไปกดจ่ายตังค์นะเอาแค่นั้นพอแล้วเพื่อนๆก็แคปหน้าจอนั่นแหละอ่าแล้วก็ปริ้นเอาไปด้วยนะครับอันนี้เอ่อหนึ่งฉบับนะครับอันต่อไปคือโปรแกรมเที่ยวโปรแกรมเที่ยวเพื่อนๆก็ทำแบบง่ายๆเลยไม่ต้องแบบไปปริ้นอะไรให้สวยงามนะครับเออจะเขียนเอาก็ได้หรือจะเขียนใน Excel ในเอ่อใน Microsoft Word ก็ได้เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะครับก็เขียนไปว่าวันที่หนึ่งเพื่อนๆจะไปเที่ยวที่ไหนวันที่สองไปเที่ยวที่ไหนวันที่สามไปที่ไหนเอาคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยหนึ่งฉบับ
และเอกสารสุดท้ายนะครับก็คือแบบฟอร์มการขอวีซ่าอียิปต์นั่นเองพร้อมข้อมูลที่ครบถ้วน
โอเคก็ประมาณนี้นะครับเอกสารเบื้องต้นที่เตรียมไปเนาะก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนก็เหมือนกันแบบเตรียมเอกสารเพื่อไปขอวีซ่าทั่วไปเนาะก็ยืนยันตัวตนนั่นแหละว่าเออเราเป็นใครทำงานที่ไหนเงินเดือนฐานะมั่นคงนะอะไรอย่างเงี้ยข้อแนะนำ statement นะครับ statement เนี่ยเงินเดือนสุดท้ายเนี่ยแนะนำเลยว่าให้เหลืออย่างน้อยประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น ขึ้นไปอันนี้จากที่ผมไปถามเจ้าหน้าที่ที่สถานทูตมาเนาะหลังจากที่เราเตรียมเอกสารเสร็จแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนเดี๋ยวเราไปยื่นเอกสารขอวีซ่ากันหลังจากที่เพื่อนๆเตรียมเอกสารเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปสถานทูตกันสถานทูตอียิปต์ก็อยู่ที่อาคารสรชัยอาคารสรชัยเนี่ยอยู่ที่ซอยสุขุมวิทหกสิบสามง่ายๆเลยถ้าเพื่อนๆเดินทางด้วยรถไฟฟ้าก็ไปลงที่สถานีเอกมัยออกจากรถไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยก็เข้าซอยสุขุมวิทหกสิบสามซอยเนี้ยจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีขนส่งเอกมัยเลยนะครับเดินไปไม่ไกลแค่หกร้อยเมตรพอไปถึงอาคารสรชัยเสร็จปุ๊บเนี่ยขึ้นไปที่ชั้นสามสิบเอ็ดคือไปถึงอาคารสรชัยแล้วเนี่ยไปเข้าด้านข้างนะครับด้านข้างแล้วเดินไปด้านข้างเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือไปขึ้นลิฟต์ลิฟต์ขึ้นลิฟต์ฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายจะเป็นเลขคู่ฝั่งขวาเป็นเลขคี่ขึ้นลิฟต์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะถึงสถานทูตละพอขึ้นไปปุ๊บนะครับนี่เดี๋ยวผมแบบไปแกะพิมพ์เขียวมาแล้ว <laughs> ไปแกะพิมพ์เขียวของสถานทูตมาคือขึ้นไปเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับเขาไม่ให้พกโทรศัพท์เดี๋ยวเขาจะเก็บโทรศัพท์ไว้โทรศัพท์ที่เก็บโทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็นวางไว้บนโต๊ะนั่นแหละข้างหน้านั่นแหละคือไม่ได้ใหญ่มากเออห้องไม่ได้กว้างมากนะครับก็เห็นมองเห็นได้ก็วางโทรศัพท์เสร็จปุ๊บลงบันทึกว่าเออเราชื่ออะไรจะมาทำขอวีซ่าโน่นนี่นั่นนะแล้วก็ผ่านเครื่องสแกนเข้าเครื่องสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นห้องนะครับเป็นห้องใหญ่เลยในเรื่องของแบบฟอร์มแบบฟอร์มการกรอกวีซ่าอียิปต์นะครับคือในเน็ตเนี่ยผมก็ search เจอสองแบบเนาะผมก็ปริ้นไปสองแบบเลยปริ้นเผื่อไว้แล้วก็กรอกไว้ทั้งสองแบบเลยพอไปถึงสถานทูตแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็เลยถามเจ้าหน้าที่ว่าพี่ครับพี่ครับมีแบบฟอร์มไหมให้กรอกไหมพี่เขาบอกอ้าวมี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 เนี่ยมีคนปริ้นมาฟังวางไว้เต็มเลยปริ้นมาเยอะมากผมก็เลยขอเข้าใหม่เลยสรุปแล้วแบบฟอร์มที่ถูกต้องจริงๆก็คือแบบนี้นะครับคือแบบนี้นี่คือแบบฟอร์มที่ถูกต้อง อ่ามีด้านหน้าด้านหลัง นะครับนี่แบบนี้เลย อืม นี่ เป็นห้องใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเข้าไปเนาะเราก็จะเข้าไปนั่งไปต่อคิวไปต่อคิวนั่งเก้าอี้แหละเป็นเรียงเรียงเรียงไปอ่ะใครไปก่อนก็ไปนั่งก่อนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงไปเรื่อยเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการเร็วอยู่นะตรวจเอกสารไม่นานนะครับแล้วก็เรียงไปเรื่อยเรียงไปเรื่อยนะครับผมอ่าพอถึงเราแล้วก็ไปยื่นเอกสารเจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจเอกสารแหละเขาก็จะตรวจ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 เอกสารพอตรวจเอกสารเสร็จปุ๊บอันนี้อันนี้อันนี้ประสบการณ์ผมเองนะแต่คนอื่นไม่รู้เป็นหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ดึง statement ออกหมดเลยเหลือแผ่นเดียวแผ่นสุดท้าย <laughs> เหลือไว้แผ่นสุดท้ายแผ่นเดียวเราก็ไปยื่นพอไปยื่นไปยื่นเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาก็เขาก็ยืนดูเอกสารแป๊บนึงก็ดูว่าเออครบไหม statement ใบรับรองการทำงานแผนเที่ยวนู่นนี่นั่นอ่ะผมก็เอาไปละผมก็เอารูปไปเยอะมากผมก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าเออต้องใช้รูปไหนนะครับในการติดก็ให้เลือกเลยเนี่ย หนึ่งจุดห้า สามส่วนสี่ นิ้วหรือสองนิ้วนะครับผมสรุปแล้วก็คือใช้รูปแบบนี้เลยนะครับนี่สองคูณสองนิ้วก็คือสองคูณสองนิ้วแบบนี้เลยหรือไปร้านถ่ายรูปก็บอกเขาว่าขอถ่ายรูปทำวีซ่านะครับหลังขาวแบบสองคูณสองนิ้วนี่แล้วก็ติดแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมก็เออแบบนี้ถูกใช่ไหมครับพี่เจ้าที่บอกใช่ถูกโอ้ใหญ่มากเลยนะ <laughs> จะได้เห็นหน้าตาเราชัดๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เอกสารคือแบบนี้เลยนะครับนี่เอกสารเอกสารตรงนี้คือตัวที่ผมหยิบมาจากหน้าสถานทูตเลยนะครับเนี่ยถูกต้องแน่นอนนี่ไปขอเข้ามา นี่แล้วก็เขียนแบบนี้แหละนี่เป็นไงเอกสารชัดไหม นี่แบบนี้ นี่ อ่าแล้วก็ผมก็ไปหยิบแล้วก็กรอกข้างในนั่นเลยนะครับผมก็คือกรอกไปใหม่สดๆนะครับแล้วก็ติดเอกสารแบบนี้กับเอกสารที่เหลือที่กลับไปเมื่อกี้แล้วก็เอาไปยื่นนะครับแป๊บเดียวหลังจากที่ยื่นเสร็จนะครับไม่นาน พี่เจ้าหน้าที่เนาะเขาก็จะเอาใบนี้มาให้นี่อันนี้ก็คือใบนัดส่งเล่มนะครับหมายความว่าเรามาขอวีซ่านะครับใบนัดนี่ก็คือ number นี้อันนี้คือจะมี number อยู่แล้วก็มีวันที่นะครับนี่คือวันที่วันที่นี้ก็คือวันที่นัดส่งเล่ม วันที่นัดส่งเล่มหมายความว่าเราจะต้องเอาเล่มนี้มาส่งที่สถานทูตเพื่อที่จะเอามาสแตมป์วีซ่าข้างในก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการยื่นเอ่อเอกสารคราวนี้ผมก็สบายใจละขอวีซ่าเรียบร้อยแล้วก็ได้วันเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาส่งเล่มกันวันนี้นะครับเรียบร้อยนะครับไม่น่าติดปัญหาอะไรใช่ไหมครับเพื่อนๆวันที่เราไปยื่นเอกสารเพื่อขอวีซ่าเนี่ยเดี๋ยวนับเป็นวันที่ศูนย์แล้วกันเนาะวันที่ศูนย์เนี่ยทางผมที่ผมไปเนี่ยคือไปวันที่ยี่สิบสองเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือถ้านับแล้วนะครับจากวันที่เรายื่นเอกสารไปวันที่ยี่สิบสองเดือนเก้าก็คือนับไปสี่สิบสองวันนะครับก็คือประมาณหกอาทิตย์แล้วก็สำหรับเพื่อนๆเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนที่จะไปหลายคน ห้าหก คนอย่างเงี้ยไปเป็นแก๊งไปหลายคนนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับฝากเล่มกันมันก็ได้ไม่ต้องเขียนหนังสือมอบอำนาจอะไรเลยนะครับส่งไปตัวแทนหนึ่งท่านเท่านั้นเอาทั้งเอกสารทุกอย่างของเพื่อนๆเนี่ยรวบรวมมาให้หมดเลย แล้วก็ passport ด้วยนะครับเอาไปแค่คนเดียวแล้วก็ห่อไปนี่แหละเป็นตั้งเป็นตั้งเอาไปให้เจ้าหน้าที่เลยแล้วก็ขอยื่นวีซ่าทางเจ้าที่เขาก็จะตรวจแล้วก็รับมาทั้งหมดซึ่งเรายังไม่รู้เนาะว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านณวันที่ยื่นนะครับเรายังไม่รู้ว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านตัดภาพไป ฟึบอ่ะสมมติวันนี้เป็นวันที่สามเดือนสิบเอ็ดแล้วเราก็เอาเล่มไปด้วยนะสิครับเพื่อนๆเราคงคิดว่าไม่มีอะไรที่แบบว่า มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมเออทั้งที่เราแบบก็ search ในเน็ตมาพอสมควรเนาะหาข้อมูลมาพอสมควรเลยว่าเออบางท่านก็ได้ตรงเวลาบางท่านก็ได้ไม่ตรงตามเวลาที่ลงไว้คือตอนผมไปเนี่ยผมก็ไปยื่นแบบนี้ ให้เจ้าหน้าที่คนอียิปต์ดูแบบนี้เลยให้เขารู้ว่าฉันไม่ได้มาขอเอกสารยื่นวีซ่านะฉันมาเอาแบบ ส่งเล่มผมก็เดินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาก็เรียกผมไปเลยเอาง่ายๆก็คือขึ้นไปแล้วเนี่ยเดินไปเคาน์เตอร์ซ้ายสุดแล้วก็ไปยื่นเลยและแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากเจอเลยจริงๆ <laughs> ไปยื่นเสร็จปุ๊บเจ้าที่เขาก็จะเอาใบนี้ของเราไปดูว่าเออเดี๋ยวเบอร์อะไรไปเช็คเนาะเขาก็จะเอาไปเช็คว่ามาหรือยังสุดท้ายเจ้าที่บอกว่าอ๋อ ยังไม่มานะคะเดี๋ยวถ้ามาแล้วจะโทรไปแจ้งผลแล้วให้เอาเล่มมาส่งใหม่สรุปง่ายๆหมายความว่าเอกสารเรายังไม่มาคำว่ายังไม่มานี่คือยังไม่แอปพูฟจากอียิปต์ที่นู่นเลยต้นทางประเทศอียิปต์นะครับเอาง่ายๆคือทางประเทศอียิปต์เนี่ยเขายังไม่แอปพูฟเอกสารเราว่าเราอะผ่านหรือไม่ผ่านวีซ่าเราก็เลยถามเจ้าหน้าที่ว่าแล้วเอาผมเนี่ยจะทราบเมื่อไหร่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางแล้วคือตามตามที่ผมวางไว้เนาะผมจะเดินทางวันที่สี่ธันวาแล้ววันที่ไปส่งเล่มเนี่ยวันที่สามพฤศจิกผมก็ให้เวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับผ่านไปหนึ่งอาทิตย์จากวันที่สามบวกไปเจ็ดวันก็คือวันที่สิบพอถึงวันที่สิบพฤศจิกก็เลยเอ๊ะไม่โทรมาสักทีผมก็เลยต้องโทรไปถามเขาเลย โทรไปที่สถานทูตนะครับผมโทรไปปุ๊บสถานทูตรับช่วยเช็คเอกสารเบอร์นี้นะครับเนี่ยแจ้งเบอร์นี้เข้าไปเอกสารเบอร์นี้ให้หน่อยได้ไหมครับว่ามาแล้วหรือยังเจ้าหน้าที่ก็ถามว่าเออนัดส่งเล่มวันไหนคะเราก็บอกว่านัดส่งเล่มวันนี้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 เช็คเสร็จปุ๊บ ไม่มายังไม่มาวันถัดไปวันอังคารถึงจะเป็นวันอังคารก็ช่างนะแต่เจ้าหน้าที่เขายังทำงานอยู่เพียงแต่ว่าไม่ใช่วันที่เขาจะออกมารับเอกสารเฉยๆนะวันอังคารผมก็โทรไปอีกเบอร์นี้มาหรือยังยังไม่มาวันพุธโทรไปอีกยังไม่มายังไม่มายังไม่มาโทรโทรโทรทุกวันเลยโทรจนเจ้าหน้าที่จำผมได้อะ <laughs> โทรไปเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงผมจำผมได้เขาบอกว่าอ๋อคุณอันนี้ใช่ไหมเบอร์นี้ใช่ไหมอ่ะยังไม่มานะคะจนจำได้อะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสุดท้ายเอกสารผมมาเมื่อไหร่เช้าวันที่สิบแปดคือวันอังคาร สิบโมงเช้าวันอังคารวันที่สิบแปดอ่าเจ้าหน้าที่ก็เลยโทรมาบอกผมว่า ตอนนี้เอกสารได้แล้วนะครับแอปพูฟแล้วสรุปแล้วคือ delay ไปทั้งหมดสิบห้าวันหลังจากลงวันที่นี้ไว้ว่าให้ไปส่งเล่มแล้วก็ตอนไปส่งเอกสารนะครับใครมีเพื่อนๆแบบ ห้าหก คน เจ็ด คนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทั้งหมดก็ได้ไปคนเดียวไม่ต้องเขียนหนังสือมอบอำนาจอะไรไปด้วยนะครับเอาไปเลยหอบแทนเพื่อนไปแต่อย่าลืมใบนี้ไปด้วยนะครับคนที่เป็นตัวแทนนะครับเพื่อไปส่งเล่มเอาตัวนี้ไปด้วยและเตรียมเงินให้พอดีคนละ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทที่สำคัญคือเงินสดไม่รับบัตรนะครับเตรียมเงินสดให้พอดีด้วยนะครับไม่ต้องรอทอนนะให้พอดีเงินจะเตรียมก็คือตอนที่เอาส่งเล่มเท่านั้นนะครับผมคือเนื่องด้วยว่าเนี่ยผมจะเดินทางวันที่สี่ธันวาเนาะแล้วก็กลัวแบบเออวีซ่าจะไม่ได้จะไม่ทันแล้วเอาจริงๆนะ ยังไม่จองตั๋วเครื่องบินเลย ไม่จองตั๋วเครื่องบิน ยังไม่จองตั๋วโรงแรมยังไม่จองตั๋วใดทั้งสิ้น เพราะว่าไม่ไว้ใจเนาะกลัวแบบไม่ทันวันที่เราแบบจะต้องการเดินทาง ก็เลยถามเจ้าที่ไปเลยว่าถ้าผมขอเปลี่ยนแผนนี่ได้ไหม เพราะว่าผมคิดว่าผมไม่ท่าทันแล้ว แล้วก็ตอนนี้ราคาตั๋วเครื่องบินมันขึ้นแล้วล่ะ เจ้าที่ก็เลยบอกว่าอ่ะได้ยังไม่ต้องส่งเล่มก็ได้ ผมก็เลยสอบถามว่า แล้วถ้าเป็นอย่างนี้แอปพูวันนี้ถ้าผมไม่ยื่นเล่มล่ะ ผมสามารถไปยื่นอีกที หนึ่ง เดือน สอง เดือนข้างหน้าได้ไหม โดยใช้เอกสารตัวเดิม ไม่ต้องไปยื่นเอกสารใหม่อีกรอบนึง เจ้าที่บอกว่าได้ แต่ไม่ควรจะเกินประมาณ สาม เดือนนะคะ พอผมทราบว่าผมผ่านปุ๊บเนี่ยประมาณสิ้นเดือนพฤศจิ วันที่ สิบแปด พฤศจิอะไรประมาณเนี้ยก็คือให้นับไปเลยประมาณอีก สาม เดือนข้างหน้า ใน สาม เดือนข้างหน้าเนี่ยเราสามารถส่งเล่มได้ เอาเล่มไปส่งเพื่อแต้ม passport ได้ ให้ refer เลขเดิม refer เอกสารตัวเดิมที่เราส่งไปซึ่งมันแอปพูฟแล้วนั่นแหละ เจ้าที่บอกว่ามันไม่นานเกินไปหรอก มันก็ยังพออ้างอิงได้อยู่ เจ้าที่ก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะขอบอกว่าจะลง delay ไว้ จะมาส่งเล่ม delay ไว้ประมาณ สาม เดือนข้างหน้า แต่แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะเพื่อนๆก็อยากจะ cancel ไปเลยก็ได้ คือไม่ไป cancel ก็ได้เขาก็ไม่ว่า เขาไม่ลงบัญชีดำมันไม่ลงบัญชีชื่อไว้ด้วยว่าเฮ้ยคนนี้ห้ามเข้าไม่ลง เขาก็จะเอกสารก็คือ skip ไปเฉยๆไม่เป็นไร ถ้าไปยื่นภายใน สาม เดือนข้างหน้า แล้ววีซ่าจะนับเมื่อไหร่ เจ้าที่บอกว่าจะเริ่มนับวีซ่าเนี่ยวันที่ หนึ่ง ก็คือวันที่เราเอาเล่มไปส่ง ถ้าผมไปยื่นเล่มเพื่อไปสแตมป์วีซ่าในนี้เนี่ยสามารถไปยื่นได้เดือนมีนาก็ได้วันที่ สามสิบ มีนาก็ได้ หรือวันที่ ยี่สิบ มีนาก็ได้ ยังไงก็ลองโทรบอกถามเจ้าหน้าที่เขาอีกทีหนึ่งนะครับ ลองนัดกับเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะไปวันนี้วันนี้ใกล้ๆวันแล้วอะไรอย่างเงี้ย วันที่จะเริ่มนับวันที่ หนึ่ง ที่วีซ่าจะมีอายุ เก้าสิบ วันเนี่ยคือวันที่เราไปส่งเล่ม เพราะฉะนั้นวันที่เพื่อนๆไปส่งเล่ม สมมติไปยื่นวันที่ ยี่สิบ มีนา วีซ่าก็จะมีอายุอีก เก้าสิบ วันถัดจาก ยี่สิบ มีนา ก็คือจนถึงเดือน หก นั่นแหละราวๆเดือน หก นั่นแหละ อย่าลืมนะครับ เก้าสิบ วันก็คืออายุวีซ่าไปยื่นวันที่นี้แล้วเพื่อนๆก็มีเวลาอีก เก้าสิบ วัน ให้เข้าอียิปต์ได้ แต่เพื่อนๆสามารถเข้าไปอียิปต์เสร็จแล้วอยู่ได้ไม่เกิน สามสิบ วัน สุดท้ายแล้วนะครับผมผมก็เลยขอเลื่อนเจ้าหน้าที่ไปนะครับบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมขอเลื่อนเลขที่นี้ไปก่อนนะครับอีก สาม เดือนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะโทรบอกอีกทีหนึ่งว่าผมจะไปยื่นวันไหน สุดท้ายแล้วนะครับ แผนผมก็เปลี่ยนจนได้ จากการที่จะไปอียิปต์ตามที่วางไว้ก็คือ skip ไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอเลื่อนไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาวางแผนกันอีกทีนึงว่าจะไปเมื่อไหร่ นอกจากการยื่นเอกสารเพื่อขอเข้าวีซ่าแบบนี้แล้วนะครับก็ยังมีอีก สอง แบบนะครับที่ผมสอบถามเจ้าหน้าที่มา แบบนึงก็คือใครที่มีวีซ่า ยู เค วีซ่าอเมริกาวีซ่าเชงเก้นนะครับอันนี้ที่ยังไม่หมดอายุแล้วก็เตรียมเอกสารไปปึ้งยื่นไปเลย แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่ามีมีวีซ่าพวกนี้ที่ active อยู่ในนี้นะครับขอยื่นไปเลย อันนี้จะได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ ยื่นเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะเก็บ passport ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวนัดวันมารับได้เลยนะครับ อีก เจ็ด วันข้างหน้า เพื่อนๆก็สามารถบินได้เลย แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธี ก็คือเพื่อนๆบินไปประเทศญี่ปุ่น พอไปประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเขาจะมีสแตมป์ว่าเข้าญี่ปุ่นแล้วก็ออกญี่ปุ่นวันที่เท่าไหร่ เพื่อนๆไปญี่ปุ่นมา ถ้าได้สแตมป์จากตมของญี่ปุ่นเนี่ยไม่เกิน เจ็ด วัน สมมติเพื่อนๆไปญี่ปุ่นแล้วบินกลับมาวันที่ หนึ่ง วันที่หนึ่งมกราแล้วกัน เพื่อนๆบินกลับมาปุ๊บจะตาสแตมป์ญี่ปุ่นจะเป็นวันที่หนึ่งมกราเพื่อนๆก็เอาตัวนี้แหละพร้อมเอกสารเหมือนเดิม เอกสารชุดเดิมเลยที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะครับแนบไปกับตัว passport นี้ แล้วก็บอกพี่เจ้าที่เขาว่าเนี่ยผมไปญี่ปุ่นเพิ่งมานะ พี่เจ้าที่เขาเห็นเขาก็จะเอาเอกสารของเราแล้วก็เอาเล่ม passport ไปเลย เพื่อที่จะไปสแตมป์วีซ่านะครับให้สิทธิพิเศษนี้ก็คือไปญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาห้ามเกิน เจ็ด วันนะครับผมแล้วก็ไปยื่นได้เลยนะครับจะได้เร็วสิทธิพิเศษนี้จะเหมือนเอ่อวีซ่าอเมริกาเชงเก้นแล้วก็ ยู เค เลยนะครับผมเขาก็จะเอาเล่มเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวอีก เจ็ด วันเขาก็จะนัดเพื่อนๆเพื่อมารับเล่ม ก็ฟังแล้วเพื่อนๆก็ลองดูไทม์ไลน์กันดีๆนะครับผมว่าเอ๊ะเราจะไปเที่ยววันนี้ นับถอยหลังมาเราควรจะแบบ ยื่นขอเอกสารวันไหน แต่จากประสบการณ์ของผมนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมเอกสารตั้งแต่ สาม เดือนล่วงหน้าก่อนวันที่เพื่อนๆจะเดินทางนะครับ เผื่อไว้เผื่อเอกสาร delay นะครับผมเพราะว่าได้ก่อนไม่เป็นไรมีอายุ เก้าสิบ วัน โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับรีวิววิธีการยื่นเอกสารขอวีซ่าอียิปต์จากประสบการณ์ของตัวผมเอง ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูนะว่า หลังจากคลิปยื่นเอกสารขอวีซ่าอียิปต์แล้วเนี่ยผมจะไปอียิปต์หรือผมจะไปที่ไหนไปดูกันนะครับผมไป